สวัสดีค่ะ เคยไหมคะที่บางทีตื่นมารู้สึกเหมือนเอ่อชีวิตมันเคว้งเคว้งแบบไม่แน่ใจว่าทางที่เดินอยู่หรือสิ่งที่กำลังทำเนี่ยมันใช่ทางของเราจริง ๆ หรือเปล่า ความรู้สึกเหมือนหลงทางแบบเนี้ยค่ะ จริง ๆ แล้วเป็นเรื่องที่เอ่อพบได้บ่อยกว่าที่เราคิดนะคะ วันนี้เราเลยจะมาลองคุยเรื่องนี้ค่ะ มาเจาะลึกความรู้สึกนี้กันอยู่จากข้อมูลหลาย ๆ มุมที่เรามี
ครับ สวัสดีครับ คือต้องบอกก่อนเลยว่า ความรู้สึกหลงทางเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของความล้มเหลวอะไรเลยนะครับ แต่มันอาจจะเหมือนเป็นสัญญาณเตือนจากข้างในมากกว่าว่า เรากำลังแบบกำลังค้นหาอะไรบางอย่าง หรืออาจจะถึงเวลาต้องเปลี่ยนแปลงแล้ว
อืม เป็นสัญญาณเหรอคะ
ครับ อาจจะเป็นจุดที่เราเริ่มถามคำถามสำคัญสำคัญกับชีวิตตัวเองก็ได้ครับ
น่าสนใจค่ะ แล้วปกติสาเหตุหลักๆ มันมาจากอะไรได้บ้างคะ เท่าที่ดูข้อมูลมานี่มีหลายอย่างเลย อย่างเรื่องการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นนี่ก็แบบเป็นประเด็นใหญ่เหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะในโซเชียลมีเดีย
ใช่เลยครับ การเปรียบเทียบเนี่ยตัวกระตุ้นชั้นดีเลย ยิ่งเห็นเพื่อนโพสต์เรื่องความสำเร็จ เรื่องงานเรื่องอะไรแบบนี้ มันยิ่งทำให้รู้สึกว่า เอ๊ะ แล้วเราล่ะกำลังทำอะไรอยู่
จริงค่ะ หรือบางทีก็เป็นการพยายามทำตามความคาดหวังของคนอื่น แบบครอบครัวสังคม อยากให้เป็นแบบนั้นแบบนี้ จนเราลืมไปเลยว่าจริง ๆ ตัวเองต้องการอะไร
ครับผม แล้วก็ยังมีเรื่องของช่วงเปลี่ยนผ่านในชีวิตด้วยนะ อย่างเช่นเพิ่งเรียนจบกำลังจะเริ่มงานใหม่ หรือแม้แต่ย้ายบ้าน เปลี่ยนที่อยู่ มันก็ทำให้รู้สึกเหมือนยืนอยู่ตรงทางแยกได้เหมือนกัน
ค่ะ เข้าใจเลย หรือบางทีก็แค่ไม่กล้าตัดสินใจ ไม่กล้าเลือกทางเดิน กลัวพลาด
กลัวว่าจะผิดพลาด กลัวคนอื่นมอง ไม่กล้าฟังเสียงหัวใจตัวเองจริง
ใช่ค่ะ แล้วมันก็วนๆอยู่แบบนั้น
ๆ ครับ แต่ว่านะ ถ้าลองมองอีกมุมหนึ่ง ความรู้สึกหลงทางนี่อาจจะไม่ใช่การหยุดนิ่งซะทีเดียว มันอาจจะเป็นเหมือนช่วงที่เรากำลังเอ่ออัปเดตตัวเอง หรือกำลังหาทางเลี้ยวใหม่ เปลี่ยนเส้นทางชีวิต ชีวิตคนเรามันไม่ได้เดินเป็นเส้นตรงเป๊ะๆตลอดเวลาหรอกครับ มันมีโค้ง มีเลี้ยว มีหยุดพักบ้าง เป็นเรื่องธรรมดามาก
อืม พอฟังแบบนี้ก็รู้สึกดีขึ้นนะคะ ว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่ถึงจะเข้าใจก็ยังรู้สึกว่ารับมือยากอยู่ดี แล้วถ้าอยากจะเริ่มหาทิศทางควรเริ่มจากตรงไหนดีคะ
ข้อมูลที่เรามีแนะนำไว้น่าสนใจครับ คือให้ลองกลับมาฟังเสียงข้างในตัวเองดู อาจจะเริ่มจากคำถามง่ายๆก่อนเลย เช่นแบบ ช่วงเวลาไหนนะที่เรารู้สึกมีความสุขมากๆ ตอนนั้นทำอะไรอยู่
อ๋อ ลองนึกย้อนไปถึงความสุขง่ายๆ ใช่ไหมคะ
ครับ หรือลองจินตนาการดูก็ได้ว่า ถ้าแบบไม่มีข้อจำกัดอะไรเลย ไม่มีใครมาตัดสินเรา อยากจะใช้ชีวิตแบบไหนทำอะไรจริง
เป็นการเริ่มต้นที่ดีเลยค่ะ ไม่ต้องรีบหาคำตอบใหญ่โตทันที แค่ลองสังเกตสิ่งที่ทำให้ใจเรามีพลัง หรือมีแรงบันดาลใจเล็กๆ น้อย
ใช่ครับ ช่วงหลงทางนี่แหละ คือเวลาที่ดีที่สุดในการสำรวจตัวเอง
ๆ แล้วมีเครื่องมือหรือเทคนิคอะไร ที่พอจะช่วยในการสำรวจนี้ได้บ้างไหมคะ
มีหลายอย่างเลยครับ ที่น่าสนใจก็เช่น การลองทำสิ่งใหม่ ๆ ที่ไม่เคยทำไม่ต้องเป็นเรื่องใหญ่นะครับ อาจจะแค่ลงคอร์สสั้น ๆ ที่สนใจ หรือไปทำงานอาสาสมัครดูก็ได้
อืม ลองเปิดประสบการณ์ใหม่
ครับ หรืออีกอย่างที่ดูเหมือนง่ายแต่ทรงพลังมาก คือการจดบันทึกครับ จดความรู้สึกความคิดที่ผ่านเข้ามา มันช่วยให้เราเห็น pattern บางอย่างของตัวเองได้ชัดขึ้น
ๆ การจดบันทึกนี่เอง
แล้วก็มีอีกเทคนิคที่ผมว่าน่าสนใจมาก คือ ห้า ทำไม หรือ five whys
ห้าทำไม ยังไงคะ
ก็คือลองถามตัวเองว่าทำไมถึงรู้สึกแบบนี้ พอได้คำตอบก็ถามทำไมกับคำตอบนั้นต่อไปเรื่อยๆ สัก ห้า ชั้น มันช่วยให้เราขุดลึกลงไปถึงรากจริง ๆ ของความรู้สึกนั้นได้เลยครับ
โห น่าสนใจมากค่ะ ไม่เคยคิดว่าจะใช้คำถามง่ายๆ แบบนี้ขุดความรู้สึกได้ลึกขนาดนั้น
ใช่ครับ มีเคสที่ใช้แล้วพบว่าจริง ๆ ไม่ได้เบื่องาน แต่เบื่อการเดินทาง อะไรแบบนี้ก็มี
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
หรืออาจจะลองแบ่งชีวิตเป็นส่วนๆ ก็ได้ครับ งาน ความสัมพันธ์ สุขภาพ แล้วให้คะแนนความพอใจดู จะได้เห็นว่าส่วนไหนที่เราอาจจะต้องหันมาดูแลเป็นพิเศษ
เห็นภาพเลยค่ะ มีอีกเรื่องที่ข้อมูลย้ำบ่อยๆ เลยก็คือการหยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เพราะจังหวะชีวิตของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันจริงๆ เนาะ
ถูกต้องเลยครับ นาฬิกาชีวิตแต่ละคนเดินไม่เท่ากัน
บางคนเจอเร็ว บางคนเจอช้า ไม่มีใครผิดใครถูก ที่สำคัญคือต้องใจดีกับตัวเอง ยอมรับว่าบางวันมันอาจจะรู้สึกไม่โอเคก็ได้ ไม่ต้องฝืน
ใช่ครับ ไม่ต้องฝืนเข้มแข็งตลอดเวลา แล้วก็ใช้ช่วงเวลาที่ไม่แน่ใจนี่แหละครับ เป็นโอกาสในการฟังเสียงข้างในจริง ๆ แม้ว่าเคยเลือกผิด หรือเคยล้มเหลวมาก่อน มันไม่ใช่จุดจบนะ แต่มันคือข้อมูลคือบทเรียนที่มีค่ามาก ๆ ที่ช่วยกรองทางเลือกให้เรา
เป็นข้อมูลให้เราเรียนรู้
ครับ การได้คุยกับคนที่ไว้ใจ หรือหาพี่เลี้ยงที่ช่วยสะท้อนมุมมอง ก็ช่วยได้เยอะมากครับ
สรุปแล้วการรู้สึกหลงทางมันก็ไม่ใช่เรื่องแย่เสมอไปนะคะ เหมือนเป็นปุ่มให้เราได้หยุดพัก refresh ตัวเอง หรือการหมุนเข็มทิศหาทิศทางใหม่
ใช่ครับ มันเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเติบโต ค้นพบตัวเองที่ลึกซึ้งขึ้น สิ่งสำคัญที่สุดอาจจะไม่ใช่ว่า เราหาทางเจอเร็วแค่ไหน แต่อยู่ที่การที่เรากล้าที่จะหยุดฟังเสียงหัวใจตัวเอง แล้วค่อยๆก้าวต่อไปในทางที่เราเลือกเองจริง
อืม ชัดเจนเลยค่ะ
ๆ ครับคำถามสุดท้ายที่อยากฝากให้ลองคิดตามกันดู อาจจะเป็นว่ามีก้าวเล็กๆ อะไรบ้างที่เราพอจะเริ่มทำได้เลยตั้งแต่วันนี้ เพื่อกลับมาฟังเสียงข้างในตัวเองให้ชัดเจนขึ้นอีกนิด